สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มายกยอนะคะ ฝนมาน้ำเยอะเลย เมื่อคืนฝนตกหนัก ตั้งแต่นู้นนครไม้นู่นมันลดลงมาถึงนี่เลยนะคะ มาตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง น้ำเยอะเลย ได้เยอะอยู่เด้อ ตายแล้วก็มีค่ะ ได้ประมาณ 2 โลหรือเปล่า ฝนตกหนักก็เลยอยากมา ตื่นนอนมาก็เลยมาเลย ตะมอกมาจากส่องกบ หนูก็เลยออกมา อยู่กลางเกาะ มันจะเป็น ลงไปนู่นก็จะเป็นห้วย อันนี้จะเป็นห้วยบางทรายของเรา อย่าล้มเด้อ น้ำมันลดแล้ว ตอนน้ำยังไม่ลดนะได้อยู่ พอน้ำลดแล้วมันก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ฝนตกเมื่อคืนน้ำเยอะ ตกที่บ้านเราอะเยอะ หิวข้าวแล้ว 11 โมงละ อึ่งอ่างร้องเยอะแยะเลย ไม่ได้เอาขากล้องมานะ เมื่อเช้ารีบ อยู่ในรถเอามาไม่ทัน อันนี้จะเป็นแม่สายห้วยบางทราย อันนี้จะเป็นห้วยประสาน ต่อกัน สมัยยายๆ เขาก็จะมายกกันแถวนี้แหละ แต่ก่อนกอไผ่ไม่เยอะเท่านี้ มันมีที่ยกเยอะ แล้วมันไม่ชันแบบนี้ด้วย แต่ก่อน โอ้โหโหโห น้ำไผ่ ฮัลโหล เรากลับมาไม่ได้ ขึ้นมา ลงลึกไม่ได้ เดี๋ยวมันมีแต่กิ่งไผ่ โอ้โห ขาดระเบ้อระบ้าเลย เดี๋ยวค่อยไปปรุงใหม่ แต่งใหม่อีก เดี๋ยวค่อยกลับบ้านเนาะ ยกอีกสักสองสามรับก่อน เดี๋ยวไปดึงตัวนั้นออกก่อน ลึกไหม ลึกไหม โอ้ย ไม่ได้ ติดตัวนั้นไม่ได้ โอ้ ว่าจะให้มันไหลใช่ไหม ไหลเลย อุ้ย กระปาเปียกเหรอ อันนี้คือกะปูขี้เหล็กนะ ตัวดำๆ เนี่ย ตัวผู้ อันนี้เป็นตัวผู้ อยากกลับบ้านแล้ว หิวข้าวแล้ว หิวข้าวหิวน้ำแล้ว ยุงเยอะ ข้างนี้หนูกัด เข้าไหม ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ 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 นะ นะ เอ้ว นี่ แม่ปลาดุก นั่น ฮะ ได้ปลาดุกจ้า เหลือปลาช่อนอีกตัวนึง วันนี้ยังไม่มาอยู่ มาไหม บ่ หมานอีกแล้ว ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกสอง ปลาช่อนสอง ถ้ามันไม่โดดออกอีกตัวหนึ่งเป็นสาม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเด้อ ได้เยอะอยู่ได้ เมื่อเช้าถุงแยงขาด ได้เยอะอยู่ เมื่อเช้าถุงแยงขาดหั่นน่ะ ลุๆ ออกเลย ไปกลับบ้านค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย